โอเคครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองสุ่ม ไอ ดี จากร้าน maeb shop ให้ดูนะครับ ว่าคุ้มขนาดไหนครับ ก็จะมีสินค้า หนึ่งถึงสองร้อย skin นะครับ สี่สิบถึงแปดสิบ skin แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาสมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่สมัครก็มาสมัครได้นะครับ แต่ใครที่สมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมมีงบเท่าไหร่ มีงบอยู่หนึ่งร้อย point นะครับ อันนี้คือมีงบหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะซื้ออะไรบ้าง นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นสกิเอ่อสินค้านี้นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ skin นะครับ ก็ซื้อได้เลยนะฮะ ตกลงปุ๊บ มันจะมาที่ประวัตินะครับ ก็จะมีรายละเอียดจะเป็น username และ password นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูเลยนะครับ ว่าคุ้มขนาดไหนนะครับ โอเคเลยครับผมทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู skin กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ราคางบแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีมีด เดี๋ยวผมไปดูมีดนะครับ ก็มีมีดนี้ด้วยนะครับ skin ปืนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแค่หนึ่งร้อยบาทนะฮะอันนี้การเอารหัสมาใส่หรืออะไรทั้งนั้น เป็นการสุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี skin operator มีหลายอย่างเลยครับ rank ก็ rank diamond เลยนะครับ กดเล่น rank ได้ทั่วไปธรรมดาเลยครับ คือเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ซื้อรหัสมาแล้วเข้ารหัสปุ๊บใน Riot Launcher แล้วเราก็เล่นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่สุ่ม skin ของ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ skin นะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับอันนี้นะครับ ก็ยิ่ง skin เยอะนะครับ ก็ยิ่งคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าจะมีแต่ skin สวยๆ ให้เราได้เล่นเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาที่เว็บ maeb shop ได้เลยนะครับ rdcw dot xyz นะครับ ก็หมวดหมู่ก็จะมีให้เลือกรหัสด้วยนะครับ เลือกรหัสสุ่ม ไอ ดี นะครับ นี้เป็นสุ่ม ไอ ดี ก็จะมีสุ่ม rank นะครับ แล้วก็การันตีพวก skin พวกนี้นะครับ ก็ก็ใครที่หารหัสจะไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าต้องการไปกด rank หรือไปอวดสาวอะไรแบบเนี้ย ก็มาซื้อได้เลยนะครับ ร้าน maeb shop นะครับ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม รหัสมีปัญหาอะไรให้กดติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อ Discord นะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ